โดนตรงไหนมา โดนตรงไหนมา
ตั้ง
พี่เนี่ยโดนตรงไหนมา คันนี้เป็นอะไรมา
ชนมาครับ
ต้องชนเลยครับถึงมาหาเลยครับ เออตอบได้เนาะชนครับ โอ้ยสุดจริง เอ่อมาหาช่างต้นครับ รถไม่แรงครับอยากให้ช่างต้นทำรถให้แรงๆรถมันไม่แรงครับ ตอนนี้เราอยู่กับอู่ช่างหมีนะครับช่างหมีการช่างโนนสูงครับ เป็นอู่ที่ไม่มีวันว่างๆครับ มีแต่วันทำงาน อันนี้เอาอยู่ไหมพี่โต้งแล้วเอาอยู่ไหมเนี่ย
นะครับ
เอาอยู่ไหมเนี่ย
อันไหนครับ
เอาอยู่ไหมคันเนี่ย
ครับ
สบายมากใช่ไหม
ครับครับครับอืม
อ่า ชนหนักชนเบาครับเราซ่อมได้ครับ
อืม
ต้องอู่ช่างหมีเท่านั้นนะครับ คันนี้เป็นอะไรมา
ชนมาครับ
ต้องชนเลยครับถึงมาหาเลยครับ เออตอบได้เนาะชนครับ โอ้ยสุดจริง ไอ้ดูหน้าคนพูดกับพี่กิน
ไอ้ยังไม่ได้
ตรงไหนโดนตรงไหนมา โดนตรงไหนมา
ตั้ง
พี่เนี่ยโดนตรงไหนมา อ่ะ ทั้งคางเลยไหม
ครับ
ตรงตรงไฟเลี้ยวเลยไหม
ครับ
นักไหม
มันก็ไม่ไม่ถึงกันนักอะไรครับ
อ๋อแต่ว่าถ้าไม่ยุบเข้าไปลึกเนี่ยถือว่าไม่นักแล้ว
ครับ
อันนี้เราไม่ต้องดัดคัดซีนี่ งอ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
คัดซีไม่งอใช่ไหม
เปลี่ยนคานหนาคานบนคานล่าง
อ๋อ
แล้วดึงแผงหนาออกมา
อ๋อโอเค อันนี้ถือว่าเบาอยู่
ครับ
ไหนมีคันนั้นนักๆมาโชว์ด้วย ไหนคันไหนว่านักสุด แม่ช่วงกำลังทำอยู่เนี่ย
นักนักข้างในมัน นี่ครับ
คันนี้ใช่ไหมอ่า
ครับ
เอามาคันคันนี้ โอ้คันนี้ อันนี้คันนี้นักสุด โอ้นู่นน่ะเห็นคันน่ะเดี๋ยวดูหน่อย
เปลี่ยนรู้เปลี่ยน
โอ้โห อันนี้อันนี้ดัดคัดซีไหม
อันนี้เปลี่ยนเปลี่ยนได้ได้ไหม
ดัดคัดซีนะ โอ้เนี่ยถือว่าเอาเรื่องเลยนะเนี่ย นักนักคันนี้นัก โอ้เราอยู่โนนสูงนะครับโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา
ครับส่งแกนก่อนครับ
อูเรารับเคลมทุกอาการนะครับ รับทำรถประกันไหม
หลับทำครับหลับทำ
นี่รับทำรถประกันด้วยนะครับ ประกันชั้นไหนเราก็ทำหมดครับ ชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามทำหมด
รับวิ่งเคลียร์ให้ได้หมดครับ
โอเค
ไปส่งแกนแถวนี้นะ
แต่เราเราไม่รับเราไม่รับแค่ชั้นบรรยากาศก็พอละ คันนี้รถใครครับคันนี้
โอ้รถผู้ใหญ่เขาครับผู้ใหญ่บ้านนอก
ใช่ครับผู้ใหญ่บ้านบ้านวันว่างๆครับ ล้างเครื่องให้พร้อมเลยโอ
โอ้
้
เหมือนน้ำยาไปสามขวดยังล้างไม่ออกเลยครับอายุธุระกันดารขนาดไหน
อันนี้อันนี้แบบ อาการที่มาทำนี่คือเปลี่ยนเล็กนะครับแต่ว่าล้างเครื่องให้พร้อมครับโอ้ใจดีสุดๆบอกเลย
โอ้ ก็ก็ก็เห็นก็มันเยื่อมครับ แต่ว่าอูนี่
ทนไม่ได้ครับทนไม่ได้ครับ สุดยอดแล้วเนี่ย
ทิ้งทอด ลูกค้าก็เลยต้อง
ทอดทิ้งครับทอดทิ้ง
อ๋อทิ้งทอดก็ทอดทิ้ง
ไม่ใช่ทอดหมูนะ อ่าครับ หลังจากเมื่อวานเราก็บูกันอยู่พักใหญ่
เดี๋ยวใส่นี่เจ๊ก็ที่ใส่คิ้วใส่ ใส่คิ้วใส่หน้าต่าง
อาการเป็นเล็ก ถ้าถ้าใส่ใส่ไม่ได้ไปใส่คันนู้นก็ได้นะ
คิดคิดว่าจะใส่ว่าได้
ใช่ไหมไม่ใส่ได้ใส่คันนั้นดีกว่า
ใส่แค่นี้เนี่ย
ใช่พี่
ใส่แค่นี้ดีกว่า
ใช่ดิ
เพราะว่า
มันน้อยเนาะ
มันต้องตัดไง
ใช่มันจะดูไม่สวย เอาไว้ใช้งานเธอยาวสวยเลย
ครับ ถ่ายมันเครื่องอันนั้นมันเปลี่ยนเรียบร้อย มันล่างมันยอมออกผู้ใหญ่มันเบียดไหนนี่แช่ไว้ตรงหน้านั่น
เราเราลองดูก่อนว่ามันรั่วมันรั่วใช่ไหม ถ้ารั่วแล้วถึงจะเปลี่ยนใช่ไหม หรือว่าหรือว่าใส่ไปแล้ว
นี่เหรอ นี่เหรอ
เปิดฝาใส่แล้วนี่เนี่ย
ใส่แล้วนะ
โอ้ อะไร
ก็นี่ก็ที่ล่างให้แล้วเนี่ยเอาเอาน้ำยาแช่กิน
อันนี้อันนี้คือ
ให้แล้วนะ
อ๋อ
เราต้องรอลูกพี่เขาพ่นสีมันจะยิงไม่ได้
อ๋อ
นะให้มันกัดขี่ขนมออกกัน
อ๋อนี่เปลี่ยนอ่าเขาเรียกว่าเขาเรียกอะไรโปรเกนเรียกอะไรนะพี่หมีกาวเนาะ
เขียนกาวฝาความวาว
อ่าทาฝาครอบวาล์ว นะครับอูเราอยู่บ้านบัวนะครับอันนี้เขาเรียกบัวสองนะบัว
หัวหนึ่งครับหัวหนึ่ง
บัวหนึ่งบัวหนึ่ง
อูช่างหมีอูในตำนานนะครับ
ใครใครใครมาอูอย่าคิดว่าคนนี้เป็นพนักงานนะครับ ดูครับ เจ้าของอูนะครับ อูช่างหมี รับจบนะครับรับจบ ถูกอาการเลยครับ
เอ้เจ้าของรถคันนั้นเข้ามายัง
โทรหาอยู่ครับ
ไม่ครับ ไม่
ครับ วันนี้เรากำลังบู่อยู่ก็
ให้ต้องมาเครื่องอยู่บนหน่อยเสียหน่อยแล้วก็
ฟอร์ดแอดปายนะครับ แอดปายฟอร์ดห้าประตูนะครับ ช่างเม็ดช่างเม็ด
อ๋อ โอเค
มีปัญหาเรื่อง ใส่เกียร์หลัง ใส่เกียร์ถอยหลังกระตุกนะครับ แล้วถอด
ไม่มีว่าต้องไม่ยังไฟ
ถอดลูกยาง
ไม่ไม่ตกแล้ว
แท่นเครื่องแท่นเกียร์นะครับ มาตรวจสอบ
มันลงเรื่อยเนี่ยอืม
คันนี้เปลี่ยนแหลกนะครับแหลก พวงมาลัย ถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์
อ่ะ อ่ะเลย อืมเอามา เดี๋ยวไปสี่คันเลย สี่ตัว หน่วงนั่นเลย
โอ้ยยังไงเสียมันขาด
อืมออกมาเลยก็หาแปลงเหรอ ต้องซื้อ ซื้อมาอัดเอาอะยางแท่งเครื่องขาด หานี่เลย เพราะเครื่อง เครื่องเครื่อง มันคนละตัวกัน แล้วกระเป๋า
ไม่แล้วมันขาดอยู่แล้วได้เนาะ นี่แล้วที่หาสาเหตุเจอตอนแรกกลัวมันเป็นเกียร์ไงพี่มีบอกว่า แล้วกลัวมันเป็นเกียร์
ไม่มีปัญหาเลย
นี่นะหาเนี่ย
ถ้าเป็นเกียร์เดี๋ยวงานเขาเอง
ยิงออกมาเลย
ช่างเมดไม่ save ครับช่างเมดไม่ save ตัวเองเลยนะครับเนี่ย
ซื้อลูกยางแปลงเอาดีกว่าเราก็อัดใส่
สรุปลูก
ตุ๊กขับเลย
ลูกยางแท่นเครื่อง
นะครับเดี๋ยว
อะไรหายากต้องดัดแปลงนะครับดัดแปลงนะ ปกติมันจะอยู่ยังไง มีเต็มไหมมีลูกยางเต็มใช่ไหม
สองหูเนี่ย
อ๋อ นี่มันแบบไม่มีเลยลงไปเลย อันนี้คือเราเราอัดเต็มเลยเลยใช่ไหมลูกพี่
นั่นเลย
เราก็เทียบบูทในครับแค่นั้นใช่ไหม
นั่นเลยเอาแค่บูทในก็อีกตัวนอก
อ่าโอเค
ไปหาซื้อ